สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาที่ชายหาดสวนสนนะคะ มาที่ชายหาดมายืนอยู่ใต้ต้นหูกวางต้นนี้ ร่มใหญ่ใบหนา แล้วก็สังเกตเห็นโคนต้นหูกวางต้นนี้จะมีหลุมหลุมหลุมแบบนี้ค่ะ เอ๊ะ สงสัยมันหลุมอะไรนะ คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าหลุมอะไร หลุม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 เยอะเลยเป็นหลุมเป็นวงเยอะเลยค่ะ เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมเป็น10-20หลุมเลยค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะพาไปดูคนที่มาทำหลุม นี่ <laughs> นี่เจ้าตัวเจ้าของหลุม มีแบบว่า มองจิกด้วยนะ หันมามองด้วยหางตา ขุดหลุมนอนกันเหรอฮะ หันมามอง ขอถ่ายหลุมหน่อยนะ <laughs> หันมามองด้วยหางตา เอ้ยมันอุ่นหรือยังไง ฮะ เนี่ยค่ะ หมาทะเลเขาจะมาขุดหลุมนอนกันตรงใต้ต้นหูกวางต้นนี้จะมีหลุมเยอะมากเลยเป็น10-20หลุมแสดงว่า กลางคืนเนี่ยเขาจะมานอนตรงนี้กันหลายตัวละมั้งเนี่ยเนอะ น่าจะมานอนกันหลายตัว เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม <laughs> นี่สาเหตุของการเกิดหลุม นอนอยู่นี่หนึ่งตัว นอนอยู่นั่นหนึ่งตัว ขุดหลุมนอนมันคงจะอบอุ่นน่ะ แล้วใต้ต้นนี้นะ มาปูเสื่อนอนคงไม่ได้มีเป็นแต่หลุมแล้วก็น่าจะกลัวเห็บหมัดด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย น้องหมามันมาจับจองที่ก่อนแล้ว เอ็งมาจับจองแต่เช้าเลยเหรอ อะ นี่ที่ของเอ็งเหรอ อะ กินข้าวเช้ายัง กินข้าวเช้ายัง ไม่หือไม่อือ <laughs> กินข้าวเช้ายังตูบเอ้ย พวกเอ็งพากันมาจับจองดูที่เนี่ยเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุม20-30หลุม น่าดูว่าถ้าเป็นกลางคืนคงจะมานอนกันเต็มหลุมกันทุกหลุมหรือเปล่าอะ พักพวกออกไปหากินเหรอ อะ จับจองที่กันเหรอลูก จับจองที่กันเหรอ <laughs> ทำหลุม <laughs> หมาหลุมเหรอเองอ่ะเคยได้ยินแต่หมูหลุมเองเป็นหมาหลุมเหรอไอตัวผู้หญิงผู้ชายเองอ่ะ ฮะเองเป็นหมาหลุมเหรอได้ยินแต่หมูหลุม <laughs> อ่ะนอนพักผ่อนไม่กวนเองละ <laughs> น่าเอ็นดูนะ ไอ้พวกนี้สีเหมือนกันเลยค่ะ คอกเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้ชาวประมงชาวบ้านเขาก็มาหาเคยกันเยอะ หมาหลุมหมาหลุม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> หมาหลุมต่อไป